สวัสดีครับ ก็ มา <sighs> ร้องเพลงนี้ ตอนแรกไม่รู้จักเลยว่ามันเป็นเพลงของพี่ปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะ ก็ <laughs> วันนี้มีข่าวมาอีกแล้ว ก็เป็นกำลังใจ แล้วก็มาหัดร้องเพลงนี้ครั้งแรกด้วยฮะ ร้องไม่ดีก็ขออภัย ชื่อเพลงว่าคบซ้อนครับผม ลองอัดครั้งแรก ไม่รู้จะเป็นไงนะ ลองดู ถือว่ามารู้จักพี่ปุ้ยเพราะว่าที่มีข่าวกระแสช่วงนี้เลย แล้ววันนี้ก็เดือดเลยนะ โอเคครับผม ความรักเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอ แต่ความทรงจำต่างหากที่ทำให้มันดูแย่ครับผม ไปกลิ่นหอมเย้ายวนของเธอ ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งใจแล้วเราก็ต้องจากลา รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลาก็แค่เพียงลมพัดพาเธอลงเข้ามา อีกห้านาทีเราก็หมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ถ้าคิดจะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหม ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเจียมตัวยอมกินน้ำตาเขา และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉัน ก็ไม่ต้องมาบอกกันว่าเธออยู่ที่ไหน ก็ไม่ต้องถามเลยว่าเธออยู่กับใคร และพร้อมเข้าใจและพร้อมจะยอมรับฟัง ถ้าจะคบซ้อนฟังไม่กี่รอบเลยนะ แล้วก็มาลองร้องดู กลิ่นหอมเย้ายวนของเธอ ชวนฝัน เห็นแล้วมีพลังหวั่นไหว รู้ว่าที่ผ่านมาไม่นานก็ผ่านไป อีกหนึ่งอึดใจเราก็ต้องจากลา รู้ว่าอีกไม่นาน ลาลา แค่เพียงลมพัดพาเธอลงเข้ามา อีกห้านาทีเราคงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป ถ้าจะคบซ้อนอ้อนวอนเธอได้ไหม ก็ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ถ้าฉันเตรียมตัวยอมกินน้ำใจเขา จะไม่ยอมเข้าไปให้เธอหนักใจ ก็ไม่ต้องมาทักมาทายรายงานฉัน ก็ไม่ต้องบอกกันว่าเธออยู่ที่ไหน จะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร แต่พร้อมเข้าใจและพร้อมจะยอมรับฟัง ถ้าจะคบซ้อน โอเคครับ เป็นกำลังใจนะครับพี่ สู้ๆ ก็ลองร้อง ถือว่าเป็นการอัดครั้งแรกก็เหมือนร้องครั้งแรกนั่นแหละ ร้องไม่ดีก็ขออภัยครับ ก็มาไล่ฟังเพลงพี่ปุ้ยทุกเพลงเลย เดี๋ยวก็จะลองหัดร้องนะครับ ขอบคุณเพลงดีๆครับผม ขออภัยถ้าร้องไม่ดี สู้ๆ